สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี คุณชัย SWITZERLAND ทุกท่านนะคะ วันนี้แต้มกับออมแล้วก็พี่ขวัญค่ะ มาไลฟ์สดนะคะ แจ้งรายงานให้กับลูกค้าค่ะ ที่เป็นแม่ม่ายประเทศฝรั่งเศสนะคะ เราได้รับเอกสารค่ะ จากแม่ม่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ จากลูกค้าของเราที่เป็น เอฟ ซี นะคะ เอกสารมีอะไรบ้างคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เอกสารที่จำเป็นสำหรับการยื่นขอบำนาญแม่ม่ายของฝรั่งเศสนะคะเอกสารหลักๆเลยก็จะเป็นอ่าทะเบียนสมรสค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเอกสารพวกนี้ก็คือต้องแปลภาษาฝรั่งเศสนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือหนึ่งเลยจะเป็นทะเบียนสมรสสองก็จะเป็นใบมรณบัตรค่ะสามก็จะเป็นอ่าสูติบัตรของบุตรที่มีร่วมกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะสี่ก็จะเป็นหนังสือรับรองการเกิดค่ะ หรือว่าทรสิบสี่เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ห้าอะไรก็จะเป็นข้อมูลบัญชีธนาคารที่จะต้องใช้เงินนะคะ
ค่ะทั้งห้าข้อนี้นะคะ เราจะต้องแปล
ค่ะ
อ่าแปลภาษานะคะ เป็นภาษา
ค่ะฝรั่งเศสทั้งหมดเลย
ฝรั่งเศสทั้งหมดเลยค่ะ ก็มีเอกสารเพิ่มเติมนะคะ ที่จะต้องใช้แนบด้วยนะคะ อย่างเช่นอะไรคะ
ค่ะถ้าเอกสารเพิ่มเติมที่เราต้องใช้แนบไปด้วยเนาะก็จะเป็นสำเนาหนังสือเดินทางค่ะหรือว่าพาสปอร์ตนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอ่าอันนี้จะเป็นพาสปอร์ตของสามีก่อนอันดับแรกเนาะแล้วก็สองก็จะเป็นสำเนาหรือว่าหนังสือเดินทางพาสปอร์ตเนี่ยของภรรยาแล้วก็จะเป็นสำเนาเดินทางบัตรประชาชนของภรรยา
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็
อย่างนี้
เอกสารประกันบำนาญนะคะพร้อมหมายเลขประกันบำนาญด้วยค่ะแล้วก็
ค่ะ อืม
สุดท้ายเนาะก็จะเป็นเลขประกันสังคมค่ะ
ค่ะ
ของทั้งสามีนะคะ
ค่ะ ก็เอกสารทั้งหมดเนี่ยนะคะ เราก็รวบรวมให้ครบถ้วน แล้วก็ตรวจสอบให้กับลูกค้าก่อนส่งให้กับทีมงานที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ
ค่ะ
ก็ทั้งหมดเนี่ยค่ะ ทีมงานของเราก็เต็มที่กับงานที่ได้รับมานะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ที่ไว้วางใจแล้วก็ยังไงต่อ
ก็คือใช้บริการของเรานะ
อ่าใช่ค่ะ ของคุณชัย SWITZERLAND นะคะ ยังไงก็เรา <coughs> ก็แจ้งลูกค้าได้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะไปทำงานต่อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ